สวัสดีค่ะ งานเข้าด่วนรัวๆ เมื่อตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ อยู่ในครัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จค่ะ พระองค์บอกว่าอย่าให้เหมือนพ่อในอดีต จงอดทน อดทนอีกแล้วค่ะ พระองค์บอก ทุกพระองค์มาหาจะบอกว่าอดทน โอเคค่ะ เยอะค่ะ ตอนนี้คำว่าอดทนถ้าเปรียบเป็นเงินนะคะ ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ มาแต่ละองค์ก็บอกว่าอดทนนะลูก อะค่ะ เข้าเรื่อง พระองค์ก็บอกว่า ช่วย ต้องให้รอดทั้งสองฝ่าย กู้บ้านเมืองก็ให้พระพี่นางรอด แล้วมีเสียงเตือนมาอีกครั้งหนึ่ง ย้ำๆ ว่า ป้องกัน ป้องกันพระศรีอริยเมตไตร ปกป้อง คุ้มครอง อันนี้อันหลัง อันแรกคือต้องป้องกัน เบื้องต้นต้องป้องกัน คือท่านเป็นห่วง ห่วงพระเนตรดวงตา เพราะว่าให้ดูแล ป้องกันคือแก้ไขดีกว่า เอาว่าป้องกันก่อนที่จะถึงเวลา เพราะว่าดวงตานั้นสำคัญ เมื่อครบรอบปุ๊บ เหตุที่จะเกิดทำให้ดวงตาได้รับบาดเจ็บ ต้องแก้ไข ก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่มาเกิดนะคะ ท่านมีภพชาติที่จะต้องเสียพระเนตร 16 ภพชาติ 16 ภพชาติที่จะต้องเสียพระเนตร เมื่อเรารู้ทันเราป้องกันก่อน ทัน ทันแน่นอน ทันแน่นอน ยังไงก็ต้องทัน เพราะถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราป้องกันเลยค่ะ เรารู้ว่าขโมยจะเข้าบ้านเราทำรั้ว หรือเราป้องกันเลยค่ะ ยังไงก็ได้ สำเร็จแน่นอน 16 ภพชาติจะต้องเสียพระเนตร ป้องกันนะคะ เอาเป็นว่า อย่างถ้าเป็นคุณแม่ชีทศพรท่านแนะนำนะคะ ถ้าเรารู้ทันภพชาติ สมมุติชาติเนี้ยเกิดมาแล้วต้องกินยาตาย หรือตาบอด เอายังไง ท่านก็แนะนำเรื่องคนกินยาตาย คือพออายุ 18 เนี่ยจะต้องกินยาตาย พอชาติใหม่อายุ 18 ก็กินยาตาย แต่ถ้าบุญส่งหน่อยก็เป็นอายุ 20 เลื่อนออกไป ถ้าบุญเยอะอีก ก็เลื่อนออกไป เหมือนว่าถ้าเราใช้กรรมไปหลายๆ ชาติแล้วอะ จะครบ 500 ชาติ หรือจะ 1,000 ชาติเนี่ย คือกินยาตายมาทุกชาติแล้ว มันก็จะซอยๆ ออกไป อายุก็จะห่างขึ้น ก็คือจะขยาย ท่านบอกว่าถ้ารู้ทันให้แก้ตรงที่ว่า ให้แก้กรรมเลย แก้กรรมเดี๋ยวนั้นเลยว่า ทำบุญถวายผ้าไตร หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบุญที่จะส่งผลให้วิญญาณจิตพวกเนี้ยเขารับรู้อะ เพราะดวงจิตที่ฆ่าตัวตายจะตกหล่นทุกชาติค่ะ แล้วพอเกิดมาก็จะเศร้าร้องไห้ ผิดหวังเสียใจ แม่ชีบอกว่าให้ตัดภพชาติเลย ทำบุญแล้วก็บอกว่า ข้าพเจ้าเคยกินยาฆ่าตัวตายมา ชาตินี้ ขอให้สิ้นสุดแค่ชาตินี้ ชาตินี้เราจะไม่กินยาฆ่าตัวตายอีก ขอให้ชาติที่แล้วเป็นชาติสุดท้าย เป็นภพชาติสุดท้ายในการกินยาฆ่าตัวตาย แล้วเราก็ทำบุญถวายผ้าไตรให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่กินยาฆ่าตัวตาย และภพชาตินี้ไม่มีแล้ว สิ้นสุดกรรมแล้ว เกิดใหม่แล้ว จะไม่กินยาฆ่าตัวตายนับแต่ชาติปัจจุบันนี้ แล้วก็ต่อไปอีกจะไม่มีการกินยาฆ่าตัวตาย นี่คือวิธีแก้ของคุณแม่ชีทศพรบ้านเพชรบำเพ็ญนะคะ แล้วก็หนูเชื่อว่าท่านพ่ออาจารย์โอเล่แก้ได้ หนูเชื่อว่าฝีมือของท่านไม่ธรรมดา ท่านต้องมีทางออกให้ ปกป้องพระองค์ก่อนที่จะถึงอายุ พอครบรอบอายุอ่ะ ท่านจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำ ปกป้องพระเนตรของพระองค์ด้วย นี่คือคำสั่งด่วนนะคะ ด่วนมาก ด่วนจนร้อนเลยค่ะ จะซักผ้ายังไม่ได้ซักประมาณนี้นะคะ เอาเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ช่วยๆ กัน กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ สาธุ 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 นิพพานะปัจจโย โหตุ